ผู้บัญชาการภาค 2 เข้มปลดทันที ตำรวจเมายิงปืนกลางหมู่บ้าน เพื่อเป็นตัวอย่างให้ตำรวจดีๆ ได้มีกำลังใจ พลตำรวจโทยิ่งยศ เทพจำนงค์ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 หลังรับแจ้งมีตำรวจพฤติตนเองร้ายแรงผิดกฎหมาย ต่อมาทราบว่าเป็นยศตำรวจตำแหน่งผบ.หมู่สภ.นาจอมเทียน มีพฤติกรรมยิงปืนขึ้นฟ้าจำนวน 3 นัด หน้าร้านขายของชำภายในซอยเขาน้อย หมู่ 9 ตำบลหนองปรือ ต่อมาทราบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงนะครับ ที่เข้าสอบสวนที่เกิดเหตุและติดตามจับกุม พบนายดาบตำรวจที่เมานั้นหลบไปอยู่ในบ้านพักตัวเองเอาตรวจสอบพบปืน ขนาด.357 จำนวน 1 กระบอก และปลอกกระสุนปืน.357 อีก 3 ปลอก จึงนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรบางละมุง หลังนำตัวเข้าตรวจสอบ พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่ากำหนด ไม่พบสารเสพติดชนิดอื่น อาจจะมีเพียงกัญชาอยู่บ้าง ควบคุมตัวนำดำเนินคดีพาอาวุธปืนยิงปืน และขับขี่รถในขณะมึนเมา ศูนย์รวมข่าวเครือตะวันใหม่ขอปรบมือให้กับท่านผู้บัญชาการภาค 2 คะแนนเต็มร้อย